ในคราวสร้างพิพิธภัณฑ์เนี่ยครับสมเด็จพระญาณสังวรครบร้อยปีพอดี ก็มีการทำเป็นเครื่องตู้ที่ไว้เครื่องยศของพระสังฆราชเป็นพานถมปัดเป็นตะลุ่มต่างๆถึงเวลาพอพระสังฆราชสิ้นนะครับ เราก็มีการสถาปนาสังฆราชองค์ใหม่เครื่องยศเหล่านี้ต้องถวายต่อไปให้สังฆราชองค์ใหม่ครับตู้ก็เลยว่างผมก็เลยดูว่าแล้วผมจะเอาอะไรมาจัดแสดงในตู้นี้ได้บ้างครับผมก็ไปลื้อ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 มาครับจากพิพิธภัณฑ์ภปรบ้างที่พอจะเล่าได้ครับตัวอย่างเช่นนะครับด้านหน้านี่เลยครับเห็นผ้า knitting ไหมครับ ผ้าผ้าปัก knitting ชิ้นเนี้ยครับมันทำเป็นถาดครับ คนที่ปักผ้า knitting นี้คือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครับ ท่านปัก knitting มาถวายแล้วก็ทำกรุด้านหลังให้ให้มันแข็งแรงขึ้นเป็นถาดเลยครับแล้วเซ็นไว้ด้านหลังว่าสังวานครับแล้วลงลงท้ายว่าสามตุลาคมสองพัน ห้าร้อยสิบหกคือตอนนั้นสมเด็จพระญาณครบหกสิบปีพอดี ก็เลยเอาของชิ้นนี้ทำเองแล้วก็มาถวายพระครับท่านก็เลยเก็บเอาไว้ใช้ให้ครับอ่ะชิ้นสำคัญต่อมาครับคืออ่า ด้านหลังนะครับจะมีที่เป็นปูนปลาสเตอร์แล้วก็พระรูปนะครับที่เป็นรูปของพระพุทธรูปที่เขาชีจันทร์ อ่ะพระพุทธรูปองค์นี้คือสมเด็จพระญาณสังวรเนี่ยได้รับการถวายที่ดินที่ชลบุรีครับแล้วท่านก็มาสร้างเป็นวัดญาณสังวราราม พอพอท่านไปประทับอยู่ที่วัดญาณสังวรารามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ท่านพบคือการระเบิดหินครับ เขาระเบิดหินไปใช้ในการก่อสร้างไม่จบไม่สิ้นครับ ท่านก็เลยอยากจะอนุรักษ์ภูเขาลูกนี้ครับ ก็เลยทำยังไงดีก็เลยไปทูลเกล้าในหลวงครับบอกว่าเนี่ยอยากจะสลักพระพุทธรูปขึ้นองค์หนึ่งที่ที่หน้าผาของเขาชีจันเนี่ยเพราะว่าภูเขามันหายไปครึ่งลูกแล้วเนี่ย ถ้าเราสลักตรงนี้เป็นพระพุทธรูปก็คงจะดีนะก็กะจะทำเป็นพระพุทธรูปนูนสูงแบบนี้ครับ แต่ถึงเวลาครับเนื้อหินที่มันผ่านการระเบิดทำก้อนหินเล็กๆเนี่ย มันเนื้อมันพรุนมาก ถ้าจะสลักภูเขาให้เป็นพระพุทธรูปเนี่ยต้องเอาระเบิดเล็กๆไปวางแล้วระเบิดสปิด หน้าหินให้มันเรียบครับ ในหลวงรอเก้าจะยอมทำไหมครับมันเปลืองเงิน ท่านก็เลยบอกว่าเราต้องหาเทคนิควิธีการใหม่ๆแล้วกันไม่งั้นต้องต้องตัดหน้าหินออกไปเยอะแล้วมันจะเหลือภูเขาเท่าไหร่นู่นนี่นั่น ก็เลยไปปรึกษาอธิบดีกรมศิลป์สมัยนั้นชื่อว่าอาจารย์สุวิทย์รัศมิภูติครับ อาจารย์สุวิทย์รู้ว่าทำได้ยากครับก็เลยหนีพระสังฆราชครับท่านมาซ้ายอาจารย์สุวิทย์ไปขวาครับหนูหนีหนีหนีจนวันหนึ่งพระสังฆราชไปเจอในหลวงครับท่านก็เลยบอกว่าคุณสุวิทย์เขาไม่ทำให้ ไปฟ้องครับ อันนี้ คนที่เล่าคืออาจารย์สุวิทย์เล่าเองครับผมเคยไปงาน อบรมพระสังฆาธิการแล้วท่านเล่าเรื่องนี้ให้พระฟังผมก็จำจำมาท่านก็บอกว่าเนี่ย คุณสุวิทย์เขาไม่ทำให้ ในหลวงก็เลยเรียกมาดุครับทำไมไม่ทำให้ ท่านก็บอกว่ามันทำไม่ได้พุทธเจ้าค่ะทำไมจะทำไม่ได้เดี๋ยวเราจะตั้งสมเด็จพระบรมเป็นหัวหน้าทีเป็นเป็นประธานของงานครับ งานใหญ่ครับก็สมเด็จพระบรมในสมัยนั้นในหลวงในสมัยนั้นก็เลย เชิญคุณสุวิทย์เนี่ยไปไปที่ตำหนักนนทบุรีครับเราท่านก็คณะทำงานก็มาประชุมพร้อมกันครับ ท่านก็ท่านก็ลงมาทำงานด้วยคณะทำงานนั่งกับพื้นครับในหลวงก็ลงจากเก้าอี้มานั่งกับพื้นด้วยครับแล้วท่านก็แก้แบบแก้แบบโดยพระหัตถ์ของท่านเองครับท่านก็แก้แบบเป็นพระสุโขทัยแบบที่เห็นนี่แหละครับ ท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้ามันสลักเป็นนูนสูงไม่ได้อะเราทำยังไงดีที่จะแก้ไขครับ ทำเป็นลายเส้นไหม ก็เลยทำเป็นลายเส้นแต่ถ้าสลักเป็นลายเส้นแล้วจะดูยังไงให้เป็นลายเส้นนะครับ ก็เลยไปดูว่ามันมีเทคนิคการฉายเลเซอร์ถ้าจะสลักบนองค์พระก็คือทำแบบแล้วฉายเลเซอร์ขึ้นไปตอนกลางคืนช่างก็ขึ้นไปสลักตามแนวเลเซอร์ครับพอกลางวันก็เอาปูนขาวปูนปูนขาวไปทาให้มันเกิดเป็นร่องชัดขึ้นแต่มันก็ยังไม่ชัดครับ ท่านก็เลยบอกว่างั้นเอาแผ่นโมเสกทองเนี่ยครับแบบที่ปิดเจดีย์เนี่ยไปปิดตามร่องไหม อ่ะ อ่าในหลวงรอสิบท่านก็ถามท่านก็ถามอาจารย์สุวิทย์ว่าถ้าปิดแล้วอ่ะมันจะไม่เวอร์ใช่ไหม กลัวเดี๋ยวมันจะแบบมันจะโดดมันจะไม่สวยครับ อาจารย์สุวิทย์ก็บอกว่าไม่เวอร์พุทธเจ้าค่ะ ก็ก็ลองทำดูครับสุดท้ายพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปที่ในหลวงสมเด็จพระญาณสังวรตั้งใจจะสร้างให้ในหลวงรเก้าตอนครบห้าสิบพรรษาตอนครองราชย์ครบห้าสิบปีปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าโดยมีในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยเป็นคนที่ช่วยในการควบคุมการก่อสร้างดูแลจนแล้วเสร็จครับ เวลาสร้างเสร็จปุ๊บในหลวงทรงห่วงใยครับว่าเดี๋ยวคนจะเข้าไปใกล้หน้าผาซึ่งมันเป็นหน้าผาที่เป็นภูเขาหินที่มันระเบิดหินมาใช้ก่อนจะเป็นอันตรายก็เลยมีดำริให้ขุดเป็นบ่อน้ำด้านหน้าครับ คนจะได้ไม่เดินไปใกล้
อันนี้หมายถึงเป็นพระดำริของ
ของในหลวงรัชกาลเก้าครับ
อ๋อรเก้าไม่ใช่
ท่านก็ท่านก็ดูให้ด้วยนะครับท่านก็เลยช่วยดูแลแก้ไขต่างๆมาทั้งสองพระองค์ครับ ในตู้นี้มีอะไรที่สำคัญอีกครับด้านนู้นนะครับจะเป็นพัด ในคราวที่ขึ้นเป็นสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเล่มนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าปกติพระพระสังฆราชเนี่ยครับตรงกลางจะปักปักเป็นลายคล้ายๆลายดอกไม้ใบไม้ แต่ว่าพัดเล่มนี้ในหลวงรัชกาลเก้ามีดำริให้ใช้พระราชลัญจกรประจำพระองค์ครับในการปักเป็นลวดลายตรงใจกลางพัดนะครับวิธีการสังเกตว่าเป็นพัดพระสังฆราชเนี่ยให้ดูยอดด้านบน พระสังฆราชจะถือว่าเป็นเป็นเจ้ามีฉัตรเศวตฉัตรสามชั้นก็เลยปักเป็นฉัตรสามชั้นทางด้านบนครับ อ่ะเอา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  unseen แค่ไหนนะครับอ่ะเล่มนี้นะครับถัดเล่มถัดมาอ่ะอันนั้นเป็นตอนเป็น
อาจารย์คะถ้าเกิดมีดูแล้วมันห้าชั้นนะคะ
เป็นสามชั้นครับ สามชั้นอ่ะถ้าถ้าห้าชั้นมาดูเล่มนี้ครับอ่ะ อ่ะพออันนั้นเป็นฉัตรตอนเป็นเป็นเป็นเล่มเป็นพระสังฆราชปักให้เป็นพิเศษจึงองค์อื่นเอาไปใช้ต่อไม่ได้บางทีเวลาพระราชาคณะมรณภาพลง แล้วเขาต้องคืนเครื่องยศคืนพัด แล้วเขาก็ไปพระราชทานให้องค์อื่นต่อครับ แต่อันนี้ปักให้เป็นการเฉพาะเป็นการเฉพาะก็ไม่จำเป็นต้องคืนครับ ถึงเวลาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ สมเด็จพระญาณสมเด็จในหลวงรัชกาลที่สิบเนาะท่านมีดำริที่จะ สถาปนา พระอุปชานะครับ เดิมทีเดียวคือวัดวัดราชบพิตรมีการมาขอนะครับให้มีการ ตั้งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณวาดวาสโน พระอุปชาของสมเด็จของในหลวงรอสิบเนี่ยขึ้นเป็นพระสังฆราชเจ้าครับ แต่พอทำเรื่องทูลเกล้าถวายเนี่ยในหลวงรอสิบท่านถามว่าแล้วสมเด็จพระญาณสังวรล่ะ ไม่ไม่สถาปนาด้วยเหรอ ก็เลยต้องรีบทำพัดอีกเล่มหนึ่งเพื่อตั้งพระญาณสังวรด้วยครับ แล้วก็เลยจะตั้งพระนามว่าอย่างไรดีนะครับ
เดี๋ยวนะคะ ถอยอีกทีหนึ่ง
จะตั้งให้สมเด็จสมเด็จวาด
ถอยหลังไปกว่านั้นก็คือ เอ่อ จะสถาปนา สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน
องค์องค์อ่าองค์องค์ที่สิบแปดกับสิบเก้าองค์ปัจจุบันองค์ที่ยี่สิบเนาะ
วาดวาดวาดวัสโนท่านอยู่รัฐราชบพิตร
อ่าวราชบพิตรองค์ปัจจุบัน
องค์สิบองค์ที่สิบอ่าองค์ก่อนครับ
องค์ปัจจุบันท่าน ท่านชื่ออัมพรอัมพรเอาไปแล้วท่านอัมพรวาดนี่วาดนี่ท่านก่อนพระยานสังวร
อ่าอัมพร อ่า สมเด็จวาดเป็นสมเด็จวาดเป็นเป็นสังฆราชตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเก้า
ใช่ใช่ประมาณตอน
อ่าแล้วก็มาสิ้นปีสามหนึ่ง
ไม่ใช่วัดวัดราชบพิตร
ท่านอยู่วัดวัดราชบพิตรครับ เรียกกันว่าสมเด็จวาด อ่ะฉายาวาสโนอ่ะอ่ะเวลาตั้งฉายาเจ้าทีจะเอาชื่อผันไปเลยสมเด็จองค์ปัจจุบันอัมพรฉายาอัมพโล เอาชื่อมาผันเป็นฉายาพระได้เลยครับอ่ะจะตั้งพระสังฆราชซึ่งเป็นอุปชาของรอสิบ อ่ะองค์นี้สมเด็จวาด
เป็นองค์ก่อนพระญาณสังวร
ใช่องค์นี้ไหมคะ
ไม่อันนี้สิบเก้า
ไม่ใช่อ่ะ
อุ้ยตายหน้าเหมือนกัน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนนี่นี่วาดวาสโนท่านอยู่ราชบพิตรแล้วองค์นี้นี่คือเจริญสุวัฒโนวัดบวร
อ่า
แล้วองค์ปัจจุบันอัมพรอัม
อัมพโร
อัมพโลอยู่วัดราชบพิตรอีกอ่า
อ่า อ่าถึงเวลาก็จะจะตั้งให้องค์นี้นะครับเป็นสังฆราชเจ้าวัดราชบพิตรขอไป อ่ะถึงเวลา ในหลวงท่านถามว่าแล้วสมเด็จพระญาณสังวรล่ะจะอย่างไรดีนะครับก็เลยจะอยากจะยกท่านด้วยนะครับสถาปนาพระอัฐิขึ้น ก็เลย โปรดให้มีการไปตั้งชื่อครับท่านก็เลยเอาชื่อท่านเนี่ยวชิราลงกรณ์เนี่ยแยกออกเป็นวชิระกับอลงกรณ์ เอาชินะบวกอลงกรณ์เป็นชินะวราลงกรณ์ให้วราชบพิตรเอาวชิระบวกญาณสังวรเป็นวชิรญาณสังวรให้วัดบวรครับ เพื่อถวายพระเกียรติพระอุปชากับพระกรรมวาจาจารย์ของท่านให้เป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงนะครับทั้งสองพระองค์ แล้วก็มีการแบ่งอัฐิจากในวัดเนี่ยใส่ไปในพระกลันทองคำเพื่อไปบรรจุไว้ในหอพระนาคในพระบรมมหาราชวังเพราะว่าทุกวันสงกรานต์จะมีการทำบุญในวัง เป็นประจำเสมอครับให้บรรพบุรุษท่านเลยถือว่าทั้งสองพระองค์เนี่ยเป็นเป็นพระบรรพบุรุษของท่านในฐานะเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระอุปัชฌาจารย์ของท่านด้วยนะครับก็ท่านก็เลยสั่งให้ปักพัดเป็นพิเศษขึ้นมาเป็นพัดตรงกลางเนี่ยเป็นพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่สิบ
อืม
เป็นรูปวัชระแล้วด้านบนเป็นเป็นจุลมงกุฎ
อืม
ก็คือวชิราลงกรณ์ก็เป็นตารอหกกับตารอห้าซ้อนกันนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นฉัตรห้าชั้นนะครับแล้วก็จะมีใบกำกับพระสุพรรณบัตรเขียนเอาไว้ด้วยนะครับก็จะมีอันนี้เป็นใบใบกำกับสุพรรณบัตรตอนเป็นพระสังฆราชนะครับตอนนี้เป็นสังฆราชเจ้านะครับ
คือคือคือเป็นเจ้าแล้วก็เป็นห้าชั้นนะคะ
อ่ะ ยัง
คำถามคำถามคือเอ่อสมเด็จพระสังฆราชองค์ไหนที่ที่ที่
ว่า
พระบรมราชชนก ทรงผูกพันด้วย
สมเด็จพระสังฆราชห้อง
องค์นี้ไหมคะ
พระบรมราชชนก
ก็คือรเก้าอ่าใช่ค่ะ
รเก้าใช่ไหมครับรเก้าเนาะอ่ะผูกพันกับองค์นี้ครับ
องค์นี้ใช่ไหมคะที่ที่มีมีประโยคเด็ดก็คือทรงอยู่กับหม่อมฉันก่อนได้ไหมก็คือองค์นี้หรือเปล่าคะ
ตรงนี้เป็นพระอุปัชฌาย์ ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ
อย่างภาพนู้นครับภาพด้านนู้นเลย ภาพด้านนู้นในหลวงรอรเก้าท่านป่วยเนาะ
ค่ะ
ท่านเคยติดเชื้อไมโครพลาสมาจนอาการหนักมากๆแล้วก็ต้องรักษาพระองค์อยู่ที่อ่าอยู่อยู่ที่โรง โรงพยาบาลศิริราชแล้วก็กลับมาพักฟื้นที่จิตรลดาตอนปีสองหก แล้วก็ บางคนก็จะบอกกันว่าหมอเข้าไปรักษาก็จะเดินแล้วร้องไห้ออกมาเพราะรู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วนะครับในภาพนั้นเนี่ยเป็นสมเด็จพระญาณสังวร ห่มคลุมใช่ไหมครับห่มคลุมคือไปบ้านโยม
ค่ะ
แล้วก็ไปเฝ้าที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน
ค่ะ
ไปถวายกำลังใจให้กับในหลวงรอรอเก้านะครับอ่ะก็จะเป็นภาพนั้น นะครับ หลายบางทีก็ก็จะมีคราวมาเยี่ยมที่ศิริราชก็มีเนาะอ่าถ้าถ้าไปดูภาพเก่าเนี่ยจะเป็นในหลวงใส่ใส่สูทแล้วใส่รองเท้าผ้าใบสีขาว มีสมเด็จพระสังฆราชไปเยี่ยม แล้วพอเสร็จจะมีภาพต่อกันคือขึ้นระเบียงศิริราชมาดูการจราจรบนพระปิ่นเกล้า แล้วก็สร้างสะพานบรมราชชนนีขึ้นมานะครับคือป่วยแล้วก็ไม่หยุดนะครับก็ยังทำงานต่อให้เรื่อยๆนะครับพอพอมาป่วยอยู่ศิริราชเห็นรถติด ก็เลยมาทำทำถนนเชื่อมต่อไปให้
ใช่ใช่ค่ะทรงมาตลอด
เพราะว่าเส้นนี้เป็นเป็นเส้นที่ทำขึ้นตอนแม่ป่วย ก็เลยชื่อว่าบรมราชชนนี เพราะว่ามาเฝ้าแม่ด้วยแล้วก็มาป่วยอยู่เองด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ
ชื่อชื่อเนี่ยครับอิงอย่างวัดบวรนะครับจะอิงตามเหมือนวัด วชิรญาณนะครับส่วนวัดราชบพิตรก็อิงตามสมเด็จสังฆราชเจ้า
อ๋อ สมเด็จสมเด็จวัดบวรเนี่ยเวลาทรงกรมต่างๆนะครับจะมีอย่างกรมวชิรญาณวโรรสกรมหลวงวชิรญาณวงศ์อันนี้ก็เลยเป็นวชิรญาณสังวรส่วนวัดราชบพิตรเนี่ยกรมหลวงองค์แรกเป็นกรมหลวงชินวรชินวรสิริวัฒน์นะครับเขาก็เลยมาทำให้เป็นชินวราลงกรณ์
อื
ก็เลยแบบเป็นเป็นธรรมเนียมของวัดไปว่าวัดนั้นใช้ชินะ
ม ใช้ชินนะวัดนี้ใช้วชิระอืม
วัดนี้ใช้วชิระนะครับแต่ตอนหลังวชิระเยอะมากเลย ก็เลยดูดูกระจายกระจายกันไปนะครับอ่ะองค์นี้พระสังฆราชองค์นี้จะเป็นองค์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านของการแต่งหนังสือแต่งแต่งคำเทศต่างๆนะครับอย่างในตู้ฝั่งนู้นนะครับที่มีนาฬิกาอยู่เนี่ยก็จะมีลายพระหัตถ์ที่เป็นภาษาจีนนะครับท่านหัดเขียนเอาไว้ตอนที่จะไป เสด็จไปเจริญสัมพันธไมตรีที่จีนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ แปลว่าอะไรดวงจันทร์ผ่องหัวใจผ่องใสอะไรสักอย่างเนี่ยครับที่เขียนเอาไว้นะครับ
ท่านท่านรู้ภาษาจีนด้วย
แล้วก็ ท่านรู้ภาษาจีนท่านรู้สันสกฤตท่านรู้อังกฤษท่านรู้ฝรั่งเศสท่านรู้ลังกานะครับ ท่านรู้บาลีท่านรู้ไทยด้วย
แต่เด็ก
นะครับอย่างพระอาจารย์กันตะก็ทำไมถึงมาบวชที่นี่ก็เพราะว่าที่นี่ในสมัยก่อนเป็นที่อบรมภาษาพุทธ พระศาสนาในภาษาอังกฤษ ท่านก็เลยได้มีโอกาสมาฟังธรรมที่นี่อยู่ด้วยนะครับก็เลย จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นพระต่างประเทศอยู่เยอะนะครับ ท่านจะเป็นคนที่ความจำดีเวลาไปฟังเทศในโบสถ์ก็จะชวเลขครับจดจำอะไรได้แล้วจะรีบกลับมา short note ครับในตู้นั้นจะมีการเทศของพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ท่านเทศเอาไว้ท่านก็จะกลับมา short note จดเอาไว้ให้แล้วก็จะมีต้นฉบับพระนิพนธ์ต่างๆที่สมเด็จพระญาณสังวรท่านแต่งเอาไว้นะครับเล่มที่สำคัญแนะนำให้อ่านครับผมแนะนำสี่สิบห้าพรรษาพุทธเจ้าครับ
อ๋อ
ท่านถ้าขี้เกียจอ่านครับอยู่ใน
แต่แต่เหมือนไม่แต่งไม่จบนะคะ
YouTube แต่งไม่จบครับ
ที่มี
ท่านท่านแต่งได้แค่
หนังสือว่ามหามกุฏ
แต่งได้แค่สิบสองปีครับ ดาวน์โหลดพีแต่งได้แค่สิบสองพรรษาก็จบครับก็คือแบบไม่เป็นงานมากก็เลยเลยไม่สามารถจะแต่งต่อจนจบได้ครับ แล้วก็เดิมทีเดียวเนี่ยอย่างผมไม่ได้เล่าห้องก่อนๆเนาะสิ่งหนึ่งที่ที่เจ้าอาวาสองค์ก่อนนั้นเนี่ยชื่อพระพรหมมุนีผินเนี่ยท่านดำริคือการฟื้นวิปัสสนากรรมฐานมาในวัดบวรครับแต่ว่าการฟื้นเนี่ยวิปัสสนากรรมฐานยุคใหม่เนี่ยต้องมุ่งมรรคผลนิพพานครับให้คนเอาไปแก้ทุกข์ได้ ยุคก่อนหน้านี้ในสมัยรสี่เนี่ยเราวิปัสสนากันเพื่อที่จะเอาความอยู่ยงคงกระพันเครื่องรางของขลังต่างๆแต่รสี่ท่านพบแล้วว่าวิปัสสนาเนี่ยมันช่วยดับทุกข์ได้มันช่วยให้เราไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่ได้แล้วมันก็เลยไปแพร่หลายทางภาคอีสานใช่ไหมครับ พระพรหมมุนีผินท่านไปภาคอีสานท่านก็เลยไปดึงพระเซตเหล่านั้นเนี่ยกลับมาแสดงธรรมที่กรุงเทพครับ เปิดการแสดงธรรมที่ตึกธรรมสภาบ้างนะครับตึกตึกสภาการศึกษาบ้างให้ประชาชนธรรมดาเนี่ยได้มีโอกาสมาฟังธรรมวิปัสสนากรรมฐานบ้าง คู่ไปกับวัดมหาธาตุเลยครับ วัดมหาธาตุก็นิมนต์พระพม่ามา มหาเถรศรีสยาดอต่างๆเนี่ยก็มาแสดงธรรมในฝ่ายนู้นด้วยเราช่วยกันไปทั้งสองฝ่ายครับ ถึงเวลาพระพรหมมุนีผินท่านสิ้นครับโดยกระทันหัน พระญาณสังวรเนี่ยขึ้นมาเป็นเป็นเจ้าอาวาสโดยไม่ทันตั้งตัวครับ ต้องรับภาระธุระในการแสดงธรรม ในวันพระและหลังวันพระด้วย ทำไงดีล่ะ พระอาจารย์ในวัดเล่าให้ฟังว่าถึงเวลาสมเด็จพระญาณสังวรเนี่ยท่านให้เอาเทปของพระพรหมมุนีผินเนี่ยมาเปิดให้ฟังประมาณสองครั้งครับ ดูว่าท่านเทศยังไง พอวันพระถัดมาเนี่ย ท่านบอกว่าท่านเทศเองได้แล้ว ท่านก็แสดงธรรมของท่านเองสมเด็จพระญาณสังวรเป็นคนแสดงธรรมะช้าค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะเป็นภาษาหนังสือคือภาษาท่านสวยเลยครับถอดเทปธรรมะเป็นหนังสือได้เลยครับ ถึงเวลาพอแสดงธรรมเนี่ย ในหลวงท่านทราบครับท่านก็เลยบอกว่าให้คนมาอัดเทปแล้วขึ้นไปทูลเกล้าถวายเป็นประจำครับ มีอยู่ทั้งหมดหกร้อยกว่ากันกันเทศครับตลอดตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงได้หยุดเทศครับ แล้ววัดบวรไม่มีต้นไม่มีสำเนาเลย ทางแก้ก็คือเราก็ไปขอทุนขอขอพระราชทานมาทำสำเนาก่อนท่านก็ให้มาหมดครับแล้วเราก็มามามาทำเป็นไฟล์ดิจิทัลแล้วก็เผยแพร่ตามอินเทอร์เน็ตก็มีอยู่เนี่ยแหละครับก็จะมีการเทศของท่านแล้วก็มาถอดเป็นหนังสือต่างๆเช่นบริหารจิตสำหรับผู้ใหญ่ไตรรัตนคุณสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายพระสารีบุตรเถระนะครับเป็นการเทศที่แสดงธรรมตอนกลางคืนให้คนได้มาฟังธรรมด้วยแล้วก็นั่งสมาธิไปด้วยเป็นดำริของพระพรหมมุนีผินที่พระญาณสังวรท่านสืบต่อครับอย่างในปัจจุบันเนี่ยเวลาวันพระและหลังวันพระเนี่ยครับเวลาหนึ่งทุ่มจะมีการเปิดเป็นคลาสสมาธิ ให้พระใหม่ให้ประชาชนได้มีโอกาสไปนั่งสมาธิตอนเย็นๆวันพระแล้วก็หลังวันพระหนึ่งวันเพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งเดือนเนี่ยมีแปดครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ อ่ะประมาณนี้เกี่ยวกับพระญาณสังวรครับ
ไอ้อย่างนี้เดี๋ยวนะคะขอขอถามแบบถามแบบไม่รู้จริงๆสมัยที่มีการตั้งสังฆราชซ้อนก็คือไม่ใช่สมัยของสมเด็จพระญาณสังวรถูกไหมคะจะเป็นองค์ถัดมาที่ที่ที่อยู่วัดลาดบพิตรหรือเปล่าคะ
ครับ สังฆราชผมใช้คำว่า อธิบายคำว่าสังฆราชแล้วกันสังฆราชเนี่ยเดิมทีเดียวจะเป็นประมุขสงฆ์สูงสุดที่ในหลวงจะต้องเป็นคนตั้งเท่านั้น
ใช่ค่ะใช่
อ่ะไม่จำเป็นต้องมีทุกสมัยนะครับตัวอย่างเช่นในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยท่านตั้งพระสังฆราชอยู่วัดโพครับชื่อว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส
อืม
เป็นสังฆราชอยู่แค่ปีครึ่งครับ พอท่านสิ้นไม่ตั้งใครอีกเลยครับ เพราะฉะนั้นตลอดสิบหกปีครึ่งถัดมาของรสี่ไม่มีสังฆราชครับ ในหลวงรห้าก็ไม่มีสังฆราชครับ
อ่ะอันนี้อิงการเมืองค่ะหมายถึงว่าตอนนั้นที่ตั้งสมเด็จเอี่ยมขึ้นมาซ้อนเพราะอ้างว่าสมเด็จพระสังฆราชทรงพระประชวร
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปสเกี่ยวแล้วกันอ่ะเอากลับมาเอากลับมารห้าก่อนพอพอในหลวงรห้าท่านท่านเอากรมปวเรศเป็นสังฆราชใช่ไหมครับอยากอยากจะให้เป็นแต่ท่านปฏิเสธก็ไม่รับ เพราะฉะนั้นยุคต้นของรห้าก็ไม่มีสังฆราชตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สอง สี่สามสาม ถึงได้มีสังฆราชครับ พอท่านเป็นอยู่เก้าเดือนท่านสิ้นปุ๊บองค์ถัดมาเป็นกรรมวาจาจารย์ท่านคือพระสังฆราชสาวราชประดิษฐ์ก็ค่อยตั้งครับตั้ง สังฆราชสาอยู่แค่หกปีท่านก็สิ้น หลังจากนั้นก็ไม่ตั้งใครอีกครับเพราะฉะนั้นพระสังฆราชเป็นพระดำริของในหลวงครับอ่ะหลังจากนั้นรหกก็ตั้งกรมมหาสมณเจ้าเป็นสังฆราชรเจ็ดก็อ่ารเจ็ดก็เป็นกรมหลวงชินวรนะครับกรมหลวงชินวรก็คล่อมรเจ็ดมาจนถึงประมาณรแปด พอสิ้นปุ๊บคณะราษฎรก็เลยถือวิสาสะตั้งให้แทนแล้วกัน ก็เลยดูพันษายุการของพระผู้ใหญ่ อ่ะพระสังฆราชแพรวัดพระสุทัศน์อ่าแล้วก็มาเป็นพระสังฆราชชื่นนพวงศ์วัดบวรพระสังฆราชเจ้านะครับอ่ะหลังจากนั้นก็จะแบบว่าเป็นการมีสังฆราชอยู่ตลอดไม่ขาดช่วง มีการเลือกเสนอชื่อแล้วก็ทูลเกล้าขึ้นไปนะครับในคราวพระญาณสังวรแล้วกันเนาะเกิดเหตุอะไรขึ้นคือท่านป่วย แล้วท่านทำงานไม่ได้
พระญาณสังวรคือองค์
คือองค์นี้ท่านป่วยอ่ะท่านทำงานไม่ได้ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เริ่มเริ่มอาการป่วยแต่ก็แบบเหมือน อ่าจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะครับแล้วก็ประมาณห้าสิบเอ็ดก็คืออยู่โรงพยาบาลตลอด
อืม
ก็ ก็เลยมีการแล้วถ้าท่านยังอยู่ต่อแล้วแล้วจะทำยังไงก็เลยมีการเป็นคณะทำงานขึ้น
อืม
ที่เรียกว่าเป็นอะไรผู้ปฏิบัติหน้าที่
แทน
สมเด็จพระสังฆราชนะครับ
แทนสมเด็จพระสังฆราช
เพราะว่างานภาระหน้าที่ในพระสังฆราชก็ต้องมีอยู่ในการประชุมประมุขสงฆ์ต่างๆในการอามอบพัดยศต่างๆเนี่ยครับก็เลยมีการตั้งตัวนี้ขึ้นมา มันก็เลยไปผูกกับการเมืองด้วยนะครับว่าดึงสมเด็จเกี่ยวขึ้นเพราะฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายแต่ว่าในยุคนั้นถามว่าท่านป่วยไหมท่านก็ป่วยจริงๆท่านท่านก็ไม่ได้รู้องค์จริงๆแล้วคนก็คนก็หากินกับท่านจริงๆ อ่ะอันนี้คือเล่าตอนจะจบเลยนะครับตอนท่านจะครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าปีเนี่ย คนก็ยังมีพระดำรัสของท่านออกมามีพระลิขิตของท่านออกมาซึ่ง
อ่าใช่ใช่ใช่
ท่านก็ไม่ไหวแล้วอะแล้วพระลิขิตออกมาจากไหน
อ๋อ
อ่ะ
อันนี้คือสิ่งที่พวกเรารับรู้ไงคะว่า
อ่ะคือท่านเขียนหนังสือไม่ได้แล้ว
ท่านมีพระลิขิตมา อ๋อ
ตัวเจ้าคุณประกาศพุทธกิจ ท่านก็เลยอ่าเป็นพระอุปถากที่โรงพยาบาลจุฬาท่านก็เลยต้องการแก้ปัญหานี้ว่าอย่าเอาท่านไปหากินเลย มันมันไม่ดีหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงเพื่อจะแก้ปัญหาพระรอบๆตัวของท่านเนี่ยแหละที่ที่ที่ใช้ผลประโยชน์จากท่านว่าไปตั้งพระนามพระไปตั้งชื่อพระองค์นั้นไปพระราชทานนามวัดนั้นวัดนี้อะไรเนี่ยครับไปตั้งนามสกุลให้คนซึ่งท่านไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ท่านก็เลยบอกว่างั้นเราทำพระป่าแล้วกันตอนวันเกิดสามตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกตอนครบร้อยโดยเชิญสมเด็จพระเทพมารับพระป่าเนาะ แล้วก็จะต้องการจะให้ถ่ายทอดออกไปทางช่องเก้า
อืม
เพื่อให้คนได้เห็นว่าพระสังฆราชเนี่ยจะมีพระดำรัสจะมีพระลิขิตได้ไงก็ในเมื่อเจาะคอก็ในเมื่อสายระโยงระยางเครื่องต่างๆเนี่ยเต็มไปหมด
อื
แต่แต่ที่อันนี้คือที่ทุกคนเห็นว่า พระดำรัสก็คงออกมาไม่ได้แต่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสจากการไปไปคอยไปเฝ้าตอนที่ท่านป่วยแล้วกันผมจะเห็นสมเด็จพระญาณสังวรเนี่ยท่านขยับพระบาทครับ
ใช่
เป็นจังหวะ
ใช่ ท่านรู้องค์
ท่านรู้องค์แต่
เราเราไปสวดมนต์ช่วงตอนที่ท่านตอนที่ท่านประทับอยู่ที่โน่นเนี่ยนะคะ ประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็นเนี่ยนะคะจะมีการสวดมนต์ที่ตรงจุดที่ท่านประทับนะคะแล้วท่านก็จะต้องออกมาพระจะ เอ่อพระที่ดูแลท่านก็จะให้ท่านออกมาค่ะเราจะ ตรงนั้นนะคะเพราะนั้นท่านรู้องค์ค่ะเพียงแต่ว่า
ท่านรู้องค์ครับ พูดไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะพูดไม่ได้แต่ถามว่าท่านไม่รู้เรื่องเลยไม่จริงค่ะท่านรู้องค์ค่ะ
แต่เหมือนว่าแต่
แต่ว่าก็คงจะอะไรไม่ได้อย่างที่ว่านั่นน่ะนะคะคงจะมีคำสั่งหรืออะไรไม่ได้อะ
คือเขียนไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เขียนไม่ได้
คือท่านก็เหมือนจะเหมือนเจ้าฟ้าเพชรรัตน์แล้วนะคะแล้วเหมือนท่านก็แบบว่านั่งประทับใช่ไหมคะแล้วประทับนิ่งๆเพราะว่าตอนที่อยู่ในนั่งแต่ว่าคือรู้เลยว่าท่านท่านประทับนิ่งๆ
ตัวแม่จะนอนแล้วเนาะไม่ได้ ไม่ได้นั่ง แต่แต่แต่พระบาทเนี่ยจะจะขยับอย่างนี้เลยครับ
มันจะมีช่วงปี ช่วงปีหลังที่ที่ ท่านจะประทับนอนอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเออหลังๆเนี่ยคือก่อนหน้านี้
อืม
ก็จะให้ท่านน่ะประทับที่พักเก้าอี้อะนะคะแล้วออกมาแล้วออกมาสวดมนต์ท่านออกมาสวดมนต์ทุกวัน
เจ้าคุณวีระจะนำตลอด
สวดมนต์ทุกวันเลยแล้วก็พระที่ดูแลท่านก็จะดูท่านจะไหนท่านอะไรจะดู
นี่แหละครับ
ท่าน
ก็ท่าน ท่านเจ้าคุณที่เป็นพระอุปถากเนี่ยท่านก็ไม่อยากจะให้ให้เอาตัวท่านไปไปแปดเปื้อนไปไปเหมือนว่าไปไปบางบางทีมัน คำที่ออกมามันเป็นการไปพิพากษาโทษคนอื่นนะครับมันมันไม่งามสำหรับท่านครับว่าคนนั้นไม่ดีคนนั้นทำผิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ครับแค่แค่เป็นการอยากจะป้องกันว่ามันไม่ใช่ท่านหรอกนะที่ออกมามันเป็นคนอื่นมากกว่าที่ที่ใช้ชื่อของท่านไป
แต่เขาเล่นกันเอง <laughs> เขาเล่นกันเองแต่ท่านน่ะไม่ได้จะอะไร
ครับ
หรอกค่ะ
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนั้น
แต่ก็คือแบบว่าสัก สี่หกจะเข้าเข้าออกออกแล้วก็สักห้าห้าหนึ่งเนี่ยจะจะแบบอยู่ยาวนะครับที่แบบจะไม่ได้ออกแล้ว
ท่านประทับยาว นานๆถึงจะได้กลับมาที่วัดบวร
เมื่อก่อนจะจะกลับมาทุกวันพระคือมาลงปาฏิโมกข์นะครับก็จะวันพระใหญ่ก็จะเข็นท่านมาแล้วก็จะเอารถมาจอดหน้าประตูโบสถ์แล้วหมาที่ที่อยู่ที่คณะเนี่ยเจ้าจุดเนาะรู้ได้ไงไม่รู้ครับก็จะไปดักรอที่ประตูโบสถ์
อืม
แล้วก็จะมาส่งท่านในโบสถ์ท่านเข้าเสร็จปุ๊บก็จะบางทีก็กลับเลยอย่างเงี้ยหรือถ้ามีธุระต่ออาจจะกลับมาที่ตำหนักอยู่บ้างแล้วแล้วพระที่คุ้นเคยกับท่านคือสมเด็จวัด ชนะสงคราม ก็จะมาบางทีถ้ารู้ก็จะมาเยี่ยม
อืม
จะมีพระหลายๆคนบางทีไม่ได้แบ่งนิกายหรอกครับก็จะแบบคุ้นทั้งมหานิกายทั้งธรรมยุทธ์หลายๆคนที่คุ้นเคยจริตถูกต้องกับท่านเนี่ยก็จะไปมาหาสู่กันแล้วก็จะแบบมามาถวายกำลังใจอย่างเงี้ยครับก็จะมี
ท่านถือว่าเมตตามาก มาก
เนี่ยครับ องค์นี้เป็นพระญาณสังวรครับ ผม
ต้องรู้จักท่าน
ผม ผมโชคดียังทันตอนตอนท่านเก้าสิบเก้าจะได้แบบได้ไปเฝ้าอยู่สัก สามสี่ วัน เจ้าคุณวีระแหละครับท่านบอกว่าที่อยากจะให้พระพวกผมเนี่ยไปเฝ้าท่านบอกว่าบางทีอยากจะให้เทวดาที่ดูแลพระญาณสังวรได้คุ้นคุ้นหน้าท่านไปบ้างเผื่อท่านตายไปจะได้จะได้ช่วยท่าน ท่านก็ได้บอกว่าท่านไม่เชื่อหรอว่าเทวดามีจริงท่านบอกว่าถ้าท่านไม่เชื่อว่าเทวดามีจริงเนี่ยท่านดูอนุสติสิบสิตัวที่สี่เนี่ยอพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติตัวที่สี่เนี่ยเทวตานุสตินะ ท่านก็ได้บอกว่าเทวดาเนี่ยมันมีจริงนะท่านจะคอยดูท่านจะคอยดูแลอยู่ท่านเจ้าคุณวีระจะบอกว่า ถ้าไปวัดไหนแล้วมีมีการมีดูแลวัดดีเทวดาอยู่ปกปักดูแลเนี่ยวัดนั้นจะไม่ค่อยร้อน
ท่านเจ้าคุณวีระท่านเป็นพระที่อ่านจิตได้นะคะ บอกไว้ก่อน
โดนแล้วครับ
ท่านอ่านจิตได้ต้องว่าอย่างนี้
ก็โดนมาแล้วด้วยครับ
ใช่ไหม
ผมไปอยู่วัดที่พระอาจารย์ท่านสร้างครับจะเป็นวัดที่ปากช่องดูแลพระป่วยท่านก็จะเอาพระจากจุฬาลงกรณ์เนี่ยครับโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยก็จะมีตึกสงฆ์เนาะแล้วท่านจะไปถามพระที่ป่วยเนี่ยว่าจะไปอยู่วัดไหม เพราะหลายๆคนที่มาป่วยอยู่จุฬาเนี่ยเราก็ชอบหวังดีครับ เราก็จะไปทำบุญที่โรงพยาบาลเพราะเราจะไปคิดว่าดูสิพระได้กินอาหารแบบนั้นซ้ำๆคงจะเบื่อนะเราก็เอาเงินไปถวายให้พระเป็นการส่วนตัวทำให้พระเป็นคนไข้ติดเตียง ไม่อยากจะย้ายไปไหนเพราะว่าอยู่นี่ก็มีคนมีปัจจัยมาถวายครับ บางคนติดเอกลาภอยู่แต่บางคนไม่ติดแล้วแค่ท่านอยากจะไปอยู่วัดเฉยๆก็จะขอตามไปอยู่ที่ปากช่องด้วยก็ก็จะตามพระอาจารย์ไปก็จะมีพระคอยอุปถากดูแลอยู่ที่นั่นนะครับก็จะเป็นเป็นทางที่พระอาจารย์ จะวางเอาไว้ให้พอไปอยู่ที่นั่นเนี่ยผมเคยไปอุปถากก็จะไป อยู่ในกุฏิท่านก็ไปเจอกล่องถุงยางอนามัย ผมหยิบเอ๊ะถุงยางมาทำไมเนี่ยนู่นนี่นั่นก็ตามภาษาพระหนุ่มๆแซวเล่นๆกันพระอาจารย์เดินมานู่นไกลมากครับเหมือนประมาณประตูวัดบวร พอเห็นพระอาจารย์ปุ๊บเราก็จะรีบเก็บของนะครับแล้วเราก็จะนั่งเฝ้าเตรียมอุปถาก วันหนึ่งพระอาจารย์เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บ หลังจากที่เอาของเก็บเข้าที่เก่าแล้วครับท่านไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ๆ ท่านก็บอกไอ้ถุงยางนั่นน่ะเหรอ ก็เอาไว้ตัดปลายแล้วก็ต่อท่อแล้วก็เสียบอวัยวะเพศให้ให้ใช้ในการขับถ่ายจะได้ไม่เปื้อนไงแล้วท่านก็เดินเข้าห้องน้ำไปครับ ใครไปบอกท่านหรอ ก็จะโดนแบบนี้อยู่บ่อยๆครับ
ท่านอ่านจิตได้
แต่ไม่ค่อยถ้าถ้าถ้าจะไปลองท่านก็ไม่ไม่มา
แต่ท่านดุนะคะ
ท่าน
ท่านดุท่านเข้มเข้มงวด
ท่านใจดีกับผม
ท่านเข้มงวด โอเคค่ะหมดเวลา
ขอบคุณครับประมาณนี้
ไว้ค่อยมาใหม่
ก็มาวันธรรมดาได้นะครับ